Oh man,
สวัสดีครั
I should have finished those deep fried chicken wings from last night.
บสวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านและท่านผู้ชมทางบ้านทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับพี่หมากจินคนเดิมเพิ่มเติมคือ Booyah Pass ในเดือนใหม่นั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้จะเป็นทางด้านของหน้าตายังไงหล่อไหมเท่ไหมซีซั่นนี้เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะครับผมแต่ก่อนไปดูก็ฝากกัน
Oh man,
กดไล ค์กด sub กดติดตามคนละ
I should have finished those deep fried chicken wings from last night.
หนึ่งติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและกิจกรรมใหม่ๆที่จะเข้ามานั่นเองวันนี้บักจินก็เตรียมงบประมาณ 2,726 เพชรนะผมซึ่งมาดูกันว่า รอบนี้จะหมดกี่เพชรรอบที่แล้วคือแบบเกลือมากรอบนี้มันต้องไม่เกลือดิมา
Okay.
เข้ามาปุ๊บหน้าตากิจกรรมก็จะอยู่ตรงนี้นะของพี่คือมันหน้าไอ้กดตรงเนี้ยคือมันไม่แสดงให้นะพี่ก็งงเหมือนกันคลิกเข้ามาได้เลยนะผมมี เข้ามาปุ๊บนะผมหน้าตาของน้องก็จะชื่อว่าเกมเมอร์ทะลุมิติ Booyah Pass ซีซั่นที่ 17 แล้วนั่นเองนะผมมาคลิกเข้าไปได้เลยนะผมเข้ามาปุ๊บหน้าตาก็ประมาณนี้นะผมซึ่งเดี๋ยวพี่ให้ดูก่อนว่าของทั้งหมดมีอะไรกันบ้างสายฟรีได้อะไรบ้างสายเติมรับอะไรกันบ้าง
Okay.
มานะผมมา ก็ขออนุญาตไปไวนิดนึงนะผมมา เริ่มที่สายฟรีก่อนนะสายฟรีเวล10รับไปเลยนะผม skin ร่มชูชีพอันนี้นั่นเองนะผมนี้เป็นแบบหน้าตาแบบเกมเมอร์นะมีดาบไมน์คราฟไปด้วยนะโอ้ อย่างแจ่มนะผมต่อไปนะผมเวลที่20รับแบนเนอร์หรือว่าฉากหลังโปรไฟล์นั่นเองนะผมหน้าตาก็ประมาณนี้ เวลที่50รับโปรไฟล์นะผมนี่ประมาณนี้ แล้วก็เวลต่อไปเวล70รับ skin หมวกอันนี้ได้เลยนะผมนี่ โอ้ มันมีปิดตายด้วยนะข้างหนึ่ง โอ้แล้วก็เวลสุดท้ายนะผมเป็นเวลที่80นั่นเองนะผมรับ อันนี้พี่ว่าน่าจะเป็นแบบกล่องดวงใจหรือว่ากล่องศพนั่นเองนะผมหน้าตาประมาณนี้เป็นแบบตู้เกมนะ
Okay.
มาดูทางด้านของสายเติมมันดีกว่านะผมสายเติมเวลแรกรับไปเลยนะผมชุดผู้หญิงชุดนี้นั่นเองนี่หน้าตาของน้องก็ประมาณนี้ สวยงามนะผม คือแบบ สวยจริงนะผมมาแยกได้ทั้งหมดก็5ชิ้นด้วยกันนะผมชิ้นแรกของน้องก็จะเป็นเสื้อนะผมเสื้อของน้องก็ประมาณนี้ เฮ้ยมีเอฟเฟกต์ให้ด้วยนะตรงนี้ เนาะโอ้ยเฮ้ยเปลี่ยนรูปด้วยเหรอโอ้ย นะ อย่างตึงโคตรสวยนะผมแล้วก็ชิ้นต่อไปก็จะเป็นกางเกงนั่นเองกางเกงของน้องอุ้ยมีดาบสั้นได้ด้วย โอ้ยอย่างตึงนะ แล้วก็ชิ้นต่อไปก็จะเป็นรองเท้านั่นเองครับผมรองเท้าของน้องก็หน้าตาประมาณนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะ แล้วก็ชิ้นต่อไปจะเป็นแว่นตาของน้องนั่นเองครับผมนี่ประมาณนี้ แว่นมันสวยดีนะเห็นดูดิ เปลี่ยนได้ปะ เปลี่ยนปะ อ๋อไม่เกี่ยวนะผมมาแล้วก็ชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นทรงผมของน้องนั่นเองนะผมหน้าตาก็ประมาณนี้ อ๋อ ทรงผมอย่างเฟี้ยว น่ารักดีนะผม <laughs> โดยรวมก็ประมาณนี้นะผมสำหรับชุด เพกเกมเมอร์นั่นเองนะผมแล้วก็ชิ้นต่อไปก็จะเป็นแบบปลดล็อก ช่องท่าทางนั่นเองนะผมอันนี้ก็เป็นแบบ Booyah นะ อันนี้ก็น่าจะเป็น ตราของขั้นนั่นเอง แล้วก็เวลที่ 30 สายเติมรับ skin skyboard อันนี้ได้เลยนะผมนี้ แบบออกเกมเมอร์นะ แล้วก็เวลที่ 40 รับ skin ระเบิดอันนี้ได้เลยนะผมหน้าตาก็ประมาณนี้ เนาะเป็นหัวกะโหลกด้วยนะ โอ้สวยจริงนะผมมาแล้วก็เวลที่ 50 รับ skin ปืนอันนี้ไปได้เลยนะผม stat ของปืนก็จะเป็น ความเร็วในการ reload บวก2อุ้ย magazine บวก1ลบความเร็วในการเคลื่อนที่เฮ้ยนี่ปืนสายฟรีจริงอะเฮ้ย เอาจริง reload 2เลยเหรอ อันนี้น่าจะเป็น snipe ปะ snipe มาใหม่ปะพี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ส่วนตัวพี่ก็ไม่ค่อยเล่น snipe นะ <laughs> แล้วก็ชิ้นต่อไปก็จะเป็นไม้เบสนั่นเองนะผมนี่ก็ประมาณนี้ ไม่มีเอฟเฟกต์ให้ด้วยนะ เวลาถือก็ประมาณนี้นะผม ก็เฟี้ยวๆไปนะผม แล้วก็เวลที่ 70 รับ skin กระเป๋าวันนี้ได้เลยนะผมนี่ เป็นโล่ไหม เวล1ก็ประมาณนี้ เวล2ประมาณนี้นะผม เวล3ก็เป็นโล่นะผมนี่ ก็ เอาไปแต่งดีๆก็ลงตัวนะพี่ว่านะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะผมก็คือ
Okay.
ท่าทางนั่นเองนะผมนี่ อ๋ออย่างเฟี้ยว ของมันต้องมีนะผมซีซั่นนี้น้องๆต้องไม่ควรพลาดนะผมมึงดูท่าดิท่าก็กินขาดแล้วอะ โอ้ พี่ชอบนะ <laughs> แล้วก็เวลสุดท้ายนะผมของน้องก็จะเป็นชุดนั่นเองนะผมเวลที่100ชุดผู้ชายนั่นเองนะผมแยกได้ทั้งหมดก็3 4 5 5ชิ้นด้วยกันนะผมชิ้นแรกของน้องก็จะเป็นเสื้อนะผมเสื้อก็ประมาณนี้ แล้วก็มีเอฟเฟกต์แบบของผู้หญิงเลยนะก็เปลี่ยนตามหน้าไปนะผม
Okay.
แล้วก็เวลที่2เอ้ย แล้วก็ชิ้นที่2ชิ้นที่2ก็จะเป็นดาบนะผมนี่ ดาบคนละแบบกันนะครับของผู้หญิงอ่ะ ก็ประมาณนี้นะผมเวลที่3ก็เป็น skin รองเท้านั่นเองก็ประมาณนี้ แล้วก็ อีกชิ้นหนึ่ง ก็จะเป็นแว่นตานั่นเองนะผมแว่นตาของน้องก็ประมาณนี้ คนละตากันปะ คนละตานะครับผม แล้วก็ชิ้นสุดท้ายของน้องก็จะเป็นทรงผมนั่นเองนะผมประมาณนี้เลยนะผมมา ก็หล่อเฟี้ยวๆดีนะผม โดยรวมของน้องก็ประมาณนี้ มา น้องคนไหนที่สนใจแบบจะคลิก เลื่อนไปเลยแบบ400ก็ได้นะผมหรือว่าน้องคนไหนแบบ มีตังค์นิดนึงแบบ มีเพชรไม่จำกัดก็สามารถเลื่อน900ได้นะผมส่วน สายฟรีแบบพี่นะผมมาเดี๋ยวพี่พาไปดูนะผม มาคลิกเข้ามาที่ตู้นะผม แล้วก็ตรงนี้นั่นเอง จะมีชื่อตู้ว่าเกมเมอร์ทะลุมิตินั่นเองนะผมก็ประมาณนี้ ก็จะมีแบบบัตร Booyah Pass ไปเลยนะ หรือว่าน้องไหนเกลือสุดก็สามารถนำโทเค็นไปแลกได้นะผม
Okay.
แล้วก็จะมีจิ๊กซอว์ด้วยนะ อุ้ยสูงสุด 4 อันด้วยกันนะผม ถามว่าโทเค็นเอาไปทำอะไรครับพี่ มา คลิกเข้ามาเลยครับผม เข้ามาปุ๊บ นี่นะผมโทเค็นสามารถเอามาแลกจิ๊กซอว์ได้นั่นเอง จิ๊กซอว์ใช้ 5 ชิ้นถึงจะแลกบัตรนั่นเองนะผม เข้าใจนะ โทเค็นใช้ 20 แลกจิ๊กซอว์ในกัน จิ๊กซอว์5 ชิ้นแลกบัตรเลื่อนขั้นนั่นเองนะผม โอเค
Okay.
มา ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะผม เดี๋ยวพี่จินขออนุญาตไล่เกลือนก่อนนะผม ตามสเต็ป จัดไปครับผม ครั้งแรก ครั้งที่2 ครั้งที่3 แล้วก็ครั้งที่4นั่นเองนะผม มา น่าจะได้นะ มานะผม มา ครั้งแรก เฮ้ย พี่ลืมบอกเลยว่า 1 ครั้งจะเป็น 9 เพชร ส่วน 5 ครั้งจะเป็น 45 นั่นเองครับผม มา กด 5 ครั้งไปเลยนะผม ครั้งแรก จัดไปครับผม ปั๊บ 3 3 7 เฮ้ย ได้อยู่นะ สูงสุดมันกี่โทเค็นนะ 7 โอ้โห เอาดิ ครั้งที่2ครับผม จัดไป ออก จิ๊กซอว์นี่ มา 9 ชิ้น จัดไปผมอีกครั้งหนึ่ง สุ่มสัก 4 ครั้งนะ เดี๋ยวเราค่อยไปเปิดดูกัน ครั้งที่3 โอ้โห อันนี้เกลือละ อันนี้เริ่มแบบเกลือละ เกลือจัด จัดไปครับผมอีกครั้งหนึ่ง ปั๊บ คือแบบไม่รู้จะพูดยังไงดีนะ ก็ได้มาแล้วนะ 2 ขาดอีก 3 นะ ครั้งที่4นะผม จัดไป วีได้อยู่นะครั้งนี้ ครั้งที่5นะผม ปั๊บ มา 3ไปนะ พี่ต้องแลกไว้ก่อนนะ ครั้งที่6ครับผมมา เฮ้ย จิ๊กซอว์บ้างดิ มา ปั๊บ
ขมับแม่ง
เฮ้ย เอาดีๆ โอ้ ครั้งที่6อะนะ เดี๋ยวนะ ขออนุญาตทำใจแป๊บหนึ่ง ครั้งที่6 270 เลยนะ เฮ้ย เอาดีๆ มันต้องออกดิวะ เฮ้ย 315 เฮ้ย315เลยนะ <laughs> ดีๆน้อง ขาดอีกชิ้นหนึ่งนะผมมา จะเกิน400หรือเปล่า ตอนนี้306โอ้โห จัดไปผม405นะ405เพชร เฮ้ย400เอาดิอย่างน้อยก็เกินมา5เพชรนะครับ เกลือจริงครับผม พี่แนะนำว่าให้น้องๆแบบ ไปเลื่อนดีกว่านะ
Oh man, I should have finished those deep fried chicken wings from last night.
คือ แบบ ไม่ แตกต่างกันเลยนะสำหรับพี่ก็แบบว่าเกินมา5เพชรนะ ก็ไปหาจัดอาสุ่มมันได้นะผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับกิจกรรมวันนี้ คือแบบ5เพชรมันก็ไม่แตกต่างอะไรมากนะ โอเคผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับกิจกรรมวันนี้น้องไหนเข้ามาจัดเข้าไปสุ่มมาแล้วหมดกี่เพชรหมดกันไปเท่าไหร่ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์มาขิงพี่หน่อยละกันสำหรับพี่ก็เกินไป 5เพชรนะ
Oh man, I should have finished those deep fried chicken wings from last night.
โอเคผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับกิจกรรมวันนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรอย่าลืมเข้ามาดูกัน I say goodbye
Oh man, I should have finished those deep fried chicken wings from last night.
สวัสดี ครับผม